คลิปนี้เราจะพาไปดู ห้า ทักษะการเงินที่ต้องมีในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ การออมถือเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดในเรื่องของการเงินเริ่มได้จากการมีวินัยและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน โดยเราอาจแบ่งสัดส่วนในการออมให้ชัดเจนและรักษาวินัยการออมให้ได้ การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของเราที่เมื่อมีรายรับก็ต้องทำการจ่ายภาษีในทุกปี เราจึงควรมีการวางแผนและเรียนรู้ข้อกำหนดต่างๆ อย่างถูกวิธี ซึ่งช่วยให้เราสามารถใช้สิทธิการลดหย่อนภาษีตามกฎหมายได้ เริ่มสร้าง Passive Income การเพิ่มแหล่งที่มาของรายได้มากกว่า หนึ่ง ทาง ช่วยสร้างความมั่งคั่งได้ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันไม่ว่าจะทำเป็นอาชีพเสริมตามความถนัด หรือการลงทุนในตราสารหนี้หุ้นปันผลหรือกองทุน กองทุนรวมถือเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่สามารถต่อยอดความมั่งคั่งทางการเงินให้กับเราได้ และถือว่าเป็นการลงทุนที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับมือใหม่ รวมถึงอาชีพที่อาจจะไม่มีเวลาในการติดตามพอร์ตหุ้น การลงทุนต่างประเทศถือเป็นโอกาสที่ดีในยุคปัจจุบัน นอกจากจะเปิดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งให้กับเราแล้ว ยังถือเป็นการกระจายความเสี่ยงจากสภาวะเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี